เราลองมาทยอยถอนเงินเข้า wallet กันดูนะคะ อันนี้สามารถถอนได้ตั้งแต่ขั้นต่ำหนึ่งบาทนะคะอะลองดู อันนี้ก็คือประวัติการถอนไปแล้วนะ หนึ่งบาท เข้า wallet นะคะ ในประวัติการถอนนะ ก็วันนี้เราลองมาถอนเงินดูกับเจ้าตัวนี้นะคะ ตัว Backspace นะคะ เป็นแอปที่เอาไว้อ่านข่าวดูโฆษณานะ มันก็จะมีให้เล่นกิจกรรมให้ดูข่าวนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หน้าแรกนะ มันจะมีการเชิญเพื่อนได้นะคะ ก็เข้าไปอ่านข่าว ก็คืออ่านเนี่ยแค่เลื่อนลงมาเนี่ยให้มันเต็มหลอดตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูการถอนเงินกันก็ทำวันนี้ลองถอนไปแล้วก็เข้ามาก็บาทหนึ่งก็ถอนได้นะคะ เพียง สามพัน คะแนนนะ ก็ลองมาถอนดูนะคะ ลองถอนทีละบาทก่อนนะ กดตรงนี้ก็คือไปรับคะแนนนะคะ เป็นการอ่านข่าวดูวิดีโอนะ เข้าใจแล้ว เลื่อนลงไปข้างล่างปุ๊บ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะคะ คุณได้รับแล้ว สามสิบ คะแนน ก็มันก็จะเป็นคะแนนเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็จะมีส่วนของตรงอื่นด้วยนะคะ ส่วนของคนอื่นที่สามารถเก็บเป็นคะแนนได้นะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆ จะมีการชวนเพื่อนก็จะกด มันจะให้ชวนเพื่อนอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการแบบว่า ถอนเงิน อ่ะ แต่มันต้องแบบว่า รับตังค์เพิ่ม อันนี้ก็คือการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครมียังไม่มีรหัสก็สามารถใส่รหัสของ look ha ได้นะคะ ก็จะมีเป็นรหัส เมื่อกี้เป็นรหัสอะไรเอ่ย จะเป็น บี สองหก บี สองหกแปดแปดสองศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ บี สองหกแปดแปดสองศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ หยดจะแคปด้านข้างไว้นะว่า แคปไว้แล้วแหละว่า ว่าใส่รหัสเชิญตรงไหนนะคะ แล้วก็มันจะมีรวมเงินเมื่อกดเมื่อสมัครเสร็จเนี่ย มันจะมีให้กรอกนะคะ รหัสเชิญนะคะ แล้วก็จะมีอันเนี้ยจะเห็นข้างบนไหมคะ ที่จะเขียนรวมเงินสดที่ถอนออกตอนนี้ก็ถอนเงินเข้า wallet เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น ถอนเงินเข้า wallet ละอ่ะเข้ามาดูนะ ก็เข้าไปแล้วนะคะหนึ่งบาทลองให้ดูโฆษณานะคะ ถ้าถ้าเรามารับตั๋วฟรีเนี่ยก็คือ มาปั่นดูของตรงนี้ได้นะ แล้วก็ปั่นไปนะคะ หรือว่าชวนเพื่อนได้หนึ่งคนเนี่ย ก็จะได้รับตั๋วฟรีสิบใบนะคะ ก็ลองมาปั่นลุ้นดูอ่ะ นี่นะคะ เราจะได้ตั๋วฟรีในการดูโฆษณารับกล่องของขวัญ ได้ประมาณห้านะอะลองปั่นให้ดูรอบหนึ่งนะคะ จริงมันต้องคลิกตรงข้างล่างเนาะ ถ้ามันไม่ขึ้นว่าปั่นเนี่ย ให้เรากด กดลงมานะคะ เหมือนเป็นการรีเซ็ตมันนะ เหมือนเป็นการ อ่าลองกดปั่นนะ อ่ะ อันนี้ก็คือได้สิบคะแนนในการปั่นนะ มันมีมากสุดถึงสามร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้าที่มันถอนไปนะ เขาเลือกดูตรงไหนเอ่ย ทีนี้ยังเห็นอยู่นะ นี่ไงคะ ก็เขาจะบอกว่าคุณได้รับการจ่ายเงินแล้ว เขาเรียกว่าลบไป สามพัน คะแนนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาเข้ามาถอนอีกเรื่อยๆนะ ถ้าใครสนใจคลิปนี้สามารถชวนเพื่อนได้นะคะ ช่องทางในการชวนเพื่อนเนี่ย มีได้หลายช่องทางนะ มันจะมี แล้วก็มันจะมีให้สะสมแต้มก็คือรับกล่องรางวัลนะ ก็การเชิญเพื่อน การแบ่งปันนะคะ ไปอ่านบทความเนี่ย ก็คือตรงนี้ก็ได้เป็นคะแนนได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับ อ่าทำหมดแล้วนะ มันก็จะได้คะแนนฟรีนะคะ ตรงนี้สำหรับไว้สะสมในการแลกของรางวัล ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีรหัสเชิญ กดด้านล่างได้นะคะ ทิ้งข้างๆไว้นะว่ากรอกรหัสเชิญยังไง อันนี้มา สาธิตให้ดูกับคร่าวๆนะคะ อันนี้คือถอนเข้า wallet นะคะ ถ้าจะถอนก็คือเข้าไปตรง กระเป๋าตังค์นะ ด้านล่าง มันจะให้มีถอนเงินเข้านะคะ นี่นะคะ กดตรงไหนก็ได้ คือถ้าเราลิงก์กับตัวตรงนี้แล้ว มีการเป็นเติมเงินได้นะ wallet ก็ได้ธนาคารก็ได้ หรือเติมเงินเข้าโทรศัพท์ก็ได้นะคะ อันนี้มันจะถอนได้วันละครั้งมั้ง ก็วันนี้ลองถอนไปละมีประวัติด้วย ห้าชั่วโมงก็ ใช้เวลา ไม่เกินวันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เร็วเร็วมากนะคะ นี่ก็ลองถอนเข้าดู โอเค ก็คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ